สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราก็แบบ เราไม่รู้ว่า challenge นี้ ว่าทุกคน เอิ่มเราไม่รู้ว่า challenge นี้มีใครทำนะแต่เราก็ถ้า ถ้าสมมติมีคนทำเราก็ เราไม่รู้ไงแต่คือเราเพิ่งนึกว่า ไม่มีใครทำ เราเพิ่งนึกว่าว่าเราจะทำ เอิ่มสกุชี่ที่เหมาะกับหน้าตาเราแค่ ห้าเอ้ยสิบอันดับสกุชี่เหมาะกับหน้าตาตัวเอง ถ้า ถ้าเลือกมาไม่ตรงก็คือแบบ oh my gosh เลยนะคะแบบพวกกีฬาว่าเราเล่นกีฬาอะไรแล้วก็เลือกชิ้นที่มันต้องมีซิกแพคอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคคลิปนี้เราก็ท้ายคลิปแล้วก็จะมีท้าต่อนะ คือแบบอันนี้เป็นมุมนะ ตรงเพดาน อย่ามอง โอเค ไปดูกันเลย โอเคอันอันที่สิบนะคะก็คือเราเล่นกีฬา เราขอไม่บอกนะว่าเป็นกีฬาเราก็ต้องเลือกเป็นตัวนี้เลยอืมกลิ่นหอมค่ะซิกแพคอีก คือคนที่ทำ YouTube อ่ะคือ เรารู้จักกันแค่ไม่กี่คนเองอะ ที่แบบเล่นกีฬากับเราอะแล้วก็อยู่ที่ราชบุรีมีพี่โอปอล Happy Channel โอปอล Happy Channel แล้วก็พี่พิงกี้อะเขาไม่รู้อันนั้นช่องอะไร เขาไปสกุชี่ด้วยนะของอะไรแต่ไม่รู้ช่องอะไรถ้ารู้ช่องอะไรอยากจะมาบอก อันดับที่สี่นะคะก็คือเราเล่นกีฬาเราก็ต้องเอาเป็นซิกแพคละกันไงซิกแพค ต่อมา เราชอบกินผลไม้ อืม เราชอบกินอะไรอ่ะ โอเค อืม ต่อมาอันดับที่แปด เราชอบกินเฟรนช์ฟราย จริงเราชอบกินเฟรนช์ฟรายเคยกินทั้งวันนี้ก็ไปกินมา เราไม่เก็บแฮมเบอร์เกอร์ไว้เลย ทำอีกทำไมอันดับที่เจ็ด เราชอบ สัตว์ก็คือเราชอบ ว้าวเราชอบแมวนะว้ายมองไม่เห็นนะ เราชอบแมวน้ำนะ อืมคือมันแรงอะไรไม่รู้ ก็ตัวประมาณเท่านั้น สิบเก้าแปดเจ็ดหกอันดับที่หก เราชอบของแร่เราหน้าตาเราเป็นอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าน่ารักไหมแต่เราจะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ แพ็กเกจยาว ยักษ์มาก คือเป็นบรอบรอแคนนะแพ็กเกจนะ ทำไมพี่นนท์ไม่อยาก อืม อืม คือ หก อันดับที่ห้านะคะก็คือ เราชอบทุกสีใช่ไหม เราชอบสีแดงสีชอบเราชอบทุกสีแต่เราขอยกตัวอย่างมาแค่ หนึ่งสี ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นสีน้ำตาลนะยกตัวอย่างมาหนึ่งสีที่จริงเราชอบทุกสีอะ แต่มันหยิบยากมันอยู่ในรังอะ ตอนนี้ยังไม่มีซูชิอะไรเพิ่มเข้ามา ถ้าเราเขาคงคงไม่ได้เนี่ยขายไปแล้ว <gasps> ไม่เก็บค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น อันดับที่สี่นะก็คือ เราชอบ เกียจ เราอยากรู้ว่าอันไหนมันเหมาะกับเรามากไอ้ขี้เกียจนะ ได้เลยค่ะ เฮ้เฮ้เออไม่ใช่สิ่งที่พานี่นะคะตัวขี้เกียจก็คือ ชอบนอน มันนอนไม่พอก็ไม่รู้มันนอนตอนนี้
มีคุณกฤษมีคุณอยากจะบอกก็เชิญได้เลยนะครับผมจะให้คุณนอนไว้ยินดีมากครับ
มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ต่อไป สิบเก้าแปดเจ็ดหกสี่ต่อไปสาม ก็คือเราชอบกินผัก ผักด้วย นี่นะคะเป็นผักแครอท ว้ายตัวบ้าเลยเนี่ย จะเป็นแครอทที่
จะไปไหนล่ะพ่ออุ้ย คุณเป็นใคร ผมชื่อกิติชัย หลักฐานเกี่ยวกับนายกิติชัยและแอนดี้เฉินนักลงทุนที่กว้านซื้อที่ดินทำรีสอร์ทคอนโดมิเนียม
ต่อไป
และกิจการขายยา
สองคลิปยาวมากเลย
ในจังหวัดของเราครับ
สองคือเราชอบตุ๊กตาอะไรอ่ะอืม
ซื้อที่ผืนนี้ ฉันไม่ขาย คุณกลับไปซะ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะพ่ออุ้ย
เราชอบตุ๊กตาอะไรหรออืม
จริงๆเธอทำได้จริงด้วยสุดยอด ในที่สุดเธอก็ทำให้ยายโม่ยังเห็นว่าเธอสตรองแค่ไหน
อันนี้ เราชอบกิน
แค่เดินโฉบไปโฉบมาสวน
สโนวี่เลย
ไม่เห็นจะสตรองตรงไหน มันสตรองตรงที่พิมลพัฒน์เนี่ยเขารู้จักอดทน
ต่อมา
เรียนรู้
ที่หนึ่งคือเราชอบกินอะไรเราชอบกินขนมปัง
ฉันเห็นแล้วนะว่าเขาทำได้
อันนั้นน่ะเขาถามว่าเราชอบกินเป็นฟรายทำยังไงก็ได้ให้มันแบบมีในช้อยอะ โอเค คลิปนี้เราขอท้าต่อโอปอ Happy Channel
วันนี้เธอทำดีนะ
แค่คนเดียว แล้วก็ เอิ่ม
ชมฉัน
มิก น้อง น้องของโอปอเขาชื่อเขาช่องอะไร มิก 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 Happy Channel มี ดอท คอม ป่ะเนี่ย <laughs> ขอท้าต่อโอปอ Happy Channel นะคะ แค่นี้นะ แค่คนเดียวเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย